ฌอง ปิแอร์ ปาแปงยอดกองหน้าบัลลงดอร์เขาเกิดในปี หนึ่งเก้าหกสาม ในฝรั่งเศส และมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรและเส้นทางอาชีพที่ระดับสามของลีกเอิงก่อนย้ายมาวาเลนเซีย ก่อนย้ายมาสร้างตำนานกับมาร์เซย์ชุดแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยและแชมป์ลีกเอิงอีก และคว้าบัลลงดอร์ได้กับมาร์เซย์ลงเล่นไป สองร้อยยี่สิบสอง นัดยิง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลูก ก่อนย้ายมาเอซีมิลานด้วยค่าตัวสถิติโลก สิบ ล้านปอนด์ลงเล่นไป สี่สิบ นัดยิงไป สิบแปด ลูก เกียรติยศกับเอซีมิลานคือซีเรียอาสองสมัยแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยก่อนย้ายมาบาเยิร์นที่ลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัดยิง สาม ลูก และคว้าหนึ่งแชมเปี้ยนลีกก่อนย้ายมาบอร์โดและก๊องและแผนสตาร์ททีมเล็กๆในฝรั่งเศส เส้นทางในทีมชาติฝรั่งเศสนั้นอยู่ในยุคที่ไม่ประสบความสำเร็จ และมีข่าวลือว่าเขาเอริกคันโตนาไม่ถูกกันอีก และผันตัวเป็นโค้ชเคยคุมมาร์เซย์ชุดบีและปัจจุบันนี้เป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคของมาร์เซย์รวมของเขาต่อต้านมูลนิธิเพื่อการกุศลขึ้นมาอีก ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงใจกันที่ต่อไปของผม